สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม เรื่องเห็นพุทธเห็นธรรมในพุทธสถาน ตอนที่แปด หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะกลับถึงพระราชวัง ทรงใคร่ครวญพิจารณาถึงบุคคลทั้งสี่ ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช ที่พระองค์ได้เห็นว่า ทำอย่างไรหนอ ตัวเรา เสด็จพ่อของเรา พระแม่นาของเรา แม้กระทั่งพระมเหสีของเรา จะข้ามพ้นจากการเกิด ความเจ็บและความตายได้ ในขณะที่พระองค์ทรงตริตรองอยู่นั้น ทหารองครักษ์ก็ได้เข้ามากราบทูลว่า ข้าแต่พระราชกุมาร บัดนี้พระนางยโสธราพระราชเทวี ได้ประสูติพระราชโอรสแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะพอได้สดับว่าพระราชโอรสประสูติ ทรงเปล่งพระวาจาว่า ราหุรังชาตัง แปลว่าบ่วงได้เกิดขึ้นแล้ว เครื่องพันธนาการเกิดขึ้นแล้วแก่เรา จำเดิมแต่นั้นมาพระราชกุมารจึงมีพระนามว่าราหุลนะคะ ต่อมาวันหนึ่งขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเดินรอบปรางปราสาทอยู่นั้น นางขัตติยราชกัญญาองค์หนึ่งพระนามว่ากีสาโคตมีนะคะ ซึ่งนางกีสาโคตมีเนี่ยในอรรถกถาธรรมบท ที่พระพุทธโฆษาจารย์ชาวอินเดียรจนาไว้ก็บอกว่าเธอเป็นธิดาของพระเจ้าอาของพระพุทธเจ้านะคะ พระนางกีสาโคตมีเนี่ยประทับยืนอยู่บนปราสาทได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าชายสิทธัตถะสง่างาม บริบูรณ์ด้วยพระรูปโฉมโสภายิ่งนัก พระนางก็ทรงมีพระทัยปฏิพัทธ์รักใคร่ขึ้นมาในทันที จึงตรัสชมพระรูปโฉมด้วยคำว่า นิพุตานูนสามาตา นิพุโตนูนโสปิตา นิพุตานูนสานารี ยัสสายังอิทิโสปติ แปลว่า พระราชกุมาร ผู้มีพระรูปสิริโสภาเห็นปานนี้ ถ้าพระองค์เป็นราชบุตรของพระมารดาใด พระมารดานั้นดับเสียได้ซึ่งทุกข์ในหฤทัย ถ้าพระองค์เป็นราชบุตรของพระบิดาใด พระบิดานั้นดับเสียได้ซึ่งทุกข์ในหฤทัย อันหนึ่ง ถ้าพระองค์เป็นภัสดาของนารีใด นารีนั้นก็ดับเสียได้ซึ่งทุกข์ในหฤทัย เจ้าชายสิทธัตถะสดับคาถานั้นทรงดำริว่า พระน้องนางตรัสถึงซึ่งความดับ ก็สิ่งใดหนอดับสูญ จึงได้ชื่อว่าดับทุกข์ในหฤทัย พระองค์ทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาว่า เมื่อดับราคะ โทสะ โมหะ และกิเลสทั้งหลายได้ ชื่อว่าดับทุกข์ได้ในพระหฤทัย จึงมีความพอพระทัยในการที่จะแสวงหาทางดับทุกข์ ดังนั้น พระองค์ทรงเปลื้องสร้อยพระศออันประดับด้วยแก้วมุกดา ซึ่งถือกันว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามาก มอบให้ทหารองครักษ์นำไปมอบให้แก่พระนางกีสาโตมี เพื่อเป็นการตอบสนองอาจริยคุณที่แนะทางดับทุกข์ให้ ฝ่ายพระนางกีสาโคตมีเมื่อได้รับเครื่องประดับแล้ว เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระทัยปฏิพัทธ์เสน่หาในตัวนาง จึงเกิดความปิติโสมนัสยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในค่ำคืนนั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงตริตรองหนทางในการแสวงหาความดับราคะ โทสะ โมหะ และกิเลสทั้งหลาย จึงไม่มีความยินดีในการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีของเหล่านางสนมทั้งหลาย จึงเสด็จเข้าสู่ห้องบรรทม หลับตั้งแต่ยามต้นแห่งราตรี ฝ่ายนางสนมและนางรำทั้งหลาย เมื่อเห็นพระราชกุมารเข้าห้องบรรทมหลับ ก็พากันหยุดการฟ้อนรำขับร้อง ต่างพากันเอนกายหลับไหลไปทั้งหมดด้วยความเหนื่อยล้า พระราชกุมารทรงตื่นบรรทมขึ้นมาในยามดึก ได้ทอดพระเนตรเห็นอาการหลับของนางสนมนางรำทั้งหลาย บางคนนอนกัดฟันบ้าง บางคนนอนผ้าหลุดลุ่ยบ้าง บางคนนอนกรนเสียงดัง ดุจเสียงกาบ้าง บางคนนอนละเมอบ่นเพ้อบ้าง พระองค์ทรงนั่งครุ่นคิดพิจารณาว่า นางสนมนางรำทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อยังไม่หลับมีสติอยู่ ช่างมีความสวยงามยิ่งนัก แต่พอหลับหาสติไม่ได้แล้ว ไม่ต่างอะไรจากซากศพในป่าช้าผีดิบ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยในขณะนั้นว่า เราจะต้องออกแสวงหาหนทางดับทุกข์ในราตรีนั้น พระองค์จึงรับสั่งให้นายชนะทหารม้าที่สนิท ให้นำพาพระองค์ออกจากพระราชวังในค่ำราตรีนั้น แต่นายชนะได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระราชกุมาร เวลานี้เป็นเวลาราตรี ประตูเมืองได้ปิดสนิทหามีผู้ใดเข้าออกได้ไม่ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสถามนายชนะว่า ชนะจะมีวิธีใดบ้างที่จะนำเราออกสู่นอกวังได้ นายชนะก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระราชกุมาร ในพระราชวังนี้มีม้าตัวหนึ่ง ชื่อว่ากันทกะ อันมีกายขาวบริสุทธิ์ดุจสีสัง มีความสามารถในการกระโดดสูง ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่า ม้ากันทกะตัวนี้สามารถที่จะนำพาพระองค์ออกจากพระราชวังได้ในยามราตรีนี้พระเจ้าค่ะ เมื่อนายชนะจัดเตรียมม้ากันทกะเรียบร้อยแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะมีพระประสงค์จะทอดพระเนตรพระราชโอรสราหุลจึงเสด็จเข้าไปยังห้องบรรทมของพระนางยโสธราราชเทวี แต่ปรากฏว่าพระนางบรรทมหลับ เอาพระหัตถ์โอบกอดพระโอรสอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะจึงหยุดประทับยืนอยู่ที่พระธรณีประตูด้วยดำริว่า ถ้าเราจะยกพระหัตถ์ของพระนางยโสธราออก แล้วอุ้มพระโอรส นางก็จะตื่นจากบรรทม อุปสรรคแห่งการแสวงหาทางดับทุกข์ก็จะเกิดขึ้น รอให้เราดับทุกข์ได้แล้ว จึงค่อยกลับมาทัศนาพระพักตร์พระลูกแก้วในภายหลัง เมื่อดำริอย่างนี้แล้วจึงเสด็จออกจากปราสาท ขึ้นม้ากันทกะ ซึ่งมีนายชนะตามเสด็จออกจากพระราชวัง โดยให้ม้ากันทกะกระโดดข้ามกำแพงเมืองออกไปในราตรีนั้น ในวันนั้นก็เป็นวันอาสาฬหปุรมีดิถีเพ็ญเดือนแปด พระจันทร์เต็มดวง เมื่อพญาวสวัตตีมารเห็นพระบรมโพธิสัตว์เสด็จออกจากพระราชวัง เกิดความวิตกเกรงว่าจะพ้นวิสัยอำนาจของตน จึงเหาะลอยมาประดิษฐานบนอากาศ แสดงอาการประหนึ่งว่ามีความหวังดีชี้แนะประโยชน์ด้วยการยกมือขึ้นแล้วกล่าวห้ามว่า ดูก่อนสิทธัตถกุมาร ท่านอย่าออกจากวังเลย นับจากนี้ไปอีกเพียงแค่เจ็ดวัน ท่านจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เสวยราชสมบัติเป็นใหญ่ในมหาทวีปทั้งหลาย ขอท่านจงเสด็จกลับเข้าสู่พระนครเสียเถิด เจ้าชายสิทธัตถะตรัสแก่พญาวสวัตตีมารว่า ดูก่อนพญามาร ตัวเรารู้อยู่แก่ใจดีว่า เราจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เสวยราชสมบัติเมืองใหญ่ในมหาทวีป แต่เราไม่ได้ปรารถนาจักรพรรดิสมบัติเหล่านั้นเลย เพราะว่าสมบัติเหล่านั้นก็ตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์ ไม่สามารถจะทำให้ผู้ครอบครองล่วงพ้นจากทุกข์ได้ ท่านจงหลีกไปเสียเถิด พญาวสวัตตีมารนะคะ ก็คือราชาแห่งเทวบุตรมารทั้งหลาย ผู้เป็นใหญ่ในฝ่ายมาร จะอยู่สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ที่ได้ชื่อว่าเป็นมาร เพราะว่าชอบมาผจญกับผู้ที่จะทำความดีต่างๆนะคะ พญาวสวัตตีมาร เมื่อไม่สามารถจะทัดทานเจ้าชายสิทธัตถะได้ ก็เกิดความโทมนัสขึ้นในใจ และได้ผูกจิตอาฆาตไว้ว่า ดูก่อนสิทธัตถกุมาร ต่อแต่นี้ไปเราจะคอยดูวาระจิตของเจ้า เมื่อใดดวงจิตของเจ้าถูกกิเลสเข้าครอบงำ คิดถึงกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก เราก็จะได้โอกาสในขณะนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พญาวสวัตตีก็ได้ติดตามเจ้าชายสิทธัตถะ เหมือนดุจดังเงาติดตามตัว เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงขับไล่พญามารให้หลีกหนีไปแล้ว พระองค์ก็ทรงหันกลับมาทอดพระเนตรเมืองกรุงกบิลพัสดุ์ แล้วก็ประกาศแก่เทพยดาทั้งหลายให้ทราบถึงปณิธานอันเด็ดเดี่ยวว่า ถ้าตราบใดเรายังดับเสียซึ่งทุกข์ ราคะ โทสะ โมหะ และสัพพกิเลสไม่ได้แล้ว เราก็จะไม่ขอกลับเข้าสู่เมืองกรุงกบิลพัสดุ์ ตราบนั้น ต่อเมื่อ ทุกข์ดับได้แล้วจึงจะกลับมา พร้อมยังพาสากยชนทั้งหลายให้ดับทุกข์สิ้นไปด้วย เจ้าชายสิทธัตถะพร้อมนายชนะได้เสด็จไปถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมานาทีนะคะ ซึ่งแม่น้ำอโนมานี้ก็หมายถึงแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างแคว้นสักกะ กับแคว้นมัลละนะคะ พอไปถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมาที่เป็นเขตแดนของพระนครนะคะ ซึ่งเป็นเขตแดนของกรุงกบิลพัสดุ์ กรุงสาวัตถีและเวสาลี ในเวลาใกล้รุ่งสาง พระองค์ก็ทรงประทับอยู่บนหาดทรายขาว ณ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานาที แล้วก็ทรงเอาพระขรรค์นะคะ ตัดพระเกศาออก เหลือไว้เพียงแค่สององคุลี แล้วก็ม้วนกลมเป็นทักขิณาวัตรทุกๆเส้น เหมือนกับนักบวชในสมัยนั้น และพระองค์ก็ได้ตรัสสั่งนายชนะว่า ชนะทหารรักของเรา เจ้าจงนำเครื่องอาภรณ์ของเรากลับไปยังเมืองกรุงกบิลพัสดุ์ และแจ้งข่าวการออกบวชของเราให้แก่เสด็จพ่อของเราทราบด้วยเถิด เราจะอธิษฐานขอออกบวชถือเพศบรรพชิตณที่แห่งนี้ นายชนะได้กราบทูลวิงวอน ขอเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชติดตามด้วย แต่พระองค์ทรงปฏิเสธ แล้วก็ตรัสรับสั่งให้นายชนะกลับไปยังเมืองกรุงกบิลพัสดุ์นะคะ นายชนะได้กราบทูลลาเจ้าชายสิทธัตถะกลับ ในระหว่างทางนั้น ม้ากันทกะรู้สึกอาลัยอาวรณ์พระกุมาร เพราะมีความรักเป็นอย่างมากต่อพระองค์ และเป็นสัตว์ที่เกิดวันเดียวกันหรือเป็นสหชาติกับพระกุมาร ทำใจไม่ได้ที่จะต้องพลัดพรากจากพระกุมาร เมื่อเดินออกจากริมฝั่งแม่น้ำอโนมานาที น้ำตาเขาก็ไหลออกมาตลอดเส้นทาง พอสุดสายตาไม่เห็นหน้า หัวใจของม้ากันทกะก็แตกดับสลายขาดใจตายไปณที่ตรงนั้นเอง เมื่อนายชนะพร้อมด้วยม้ากันทกะกลับไปแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะทรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าแม้นหากว่าตัวเราจะได้ตรัสรู้ว่าโพธิญาณแล้วไซร้ ขอพระเกศานี้จงลอยอยู่ในอากาศ อย่าได้ตกลงมาเลย แต่ถ้าหากว่าตัวเราจะมิได้ตรัสรู้ ก็จงตกลงมาอย่างพื้นดิน พื้นพระสุธาด้วยเถิด ว่าแล้วพระองค์ก็ทรงโยนพระเกศานะคะ พร้อมทั้งผ้าโพกพระเศียรขึ้นไปบนอากาศ ปรากฏว่าลอยอยู่บนอากาศมิได้ตกลงมา สมเด็จพระอมรินทราธิราชนำเอาพระอบแก้วมารองรับ แล้วนำไปบรรจุไว้ในพระจุฬามณีเจดีย์ ณ ดาวดึงส์เทวโลก และขณะนั้นท้าวมหาพรหมนามว่า คติการพรหม ซึ่งเคยเป็นพระสหายกับพระเจ้าชายสิทธัตถะในครั้งเสวยพระชาติเป็นโชติปาลมานพ สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ก็ได้นำอัฐบริขารมาถวายพระองค์ เจ้าชายสิทธัตถะทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ แล้วทรงอธิษฐานเพศบรรพชิตณที่นั้น พระองค์ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงทั้งคู่ สำหรับคฤหัสถ์ให้ท้าวคติการพรหม ซึ่งท่านได้นำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก ต่อไปเป็นเรื่องศึกษาลัทธินะคะ คำว่าลัทธินี่ก็หมายถึงความเชื่อ หมายถึงความรู้และประเพณีที่ได้รับและปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ นายชนะเมื่อกลับมาถึงกรุงกบิลพัสก็รีบเข้าเฝ้ากราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะและพระประยุรญาติตามความเป็นจริงทุกประการ เหล่าศากยะทั้งหลายเมื่อทราบความเป็นจริงก็เริ่มบรรเทาความโศกลง และคอยสดับข่าวการตรัสรู้ของพระมหาบุรุษตามในที่พราหมณ์ทั้งหลายได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่คราวประสูติใหม่ๆนะคะ พระโพธิสัตว์เมื่ออธิษฐานบรรพชาถือเพศบรรพชิตณริมฝั่งแม่น้ำอโนมานทีแล้ว ก็ทรงเดินออกจากแม่น้ำ ในระหว่างทางนั้น พระองค์ทรงผ่านป่ามะม่วงชื่อว่าอนุปิยะอัมพวัน พระองค์เสด็จเข้าไปประทับพักแรมในที่นั้น เสวยสุขอันเกิดจากการบรรพชา เว้นจากการเสวยพระกยาหารตลอดเจ็ดวัน ในวันที่แปดทรงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เดินไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงเมืองราชคฤห์ ทรงเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร ชาวพระนครทั้งหลายได้เห็นพระสิริโฉมของพระโพธิสัตว์ งามดุจดังองค์เทวัน ซึ่งแตกต่างจากนักบวชทั่วๆไป ต่างพากันแตกตื่นออกมาชมดูอย่างโกลาหล ซึ่งพูดต่อๆกันไปต่างๆนานาว่า เมืองกรุงราชคฤห์ของเรามีเทพบุตรหรือพระอิศวรเจ้าเสด็จลงมาโปรดแล้ว ฝ่ายพวกราชบุรุษ ก็ได้นำความเรื่องนี้เข้ากราบทูลแก่พระเจ้าพิมพิสารให้ทรงทราบเรื่อง ซึ่งพระองค์ก็ได้รับสั่งให้ติดตามดูอยู่ห่างๆ เพื่อให้ทราบความเป็นจริงเกี่ยวกับบรรพชิตรูปนี้ว่า เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา จึงตรัสสั่งให้ราชบุรุษทั้งหลายสังเกตดังนี้ว่า ถ้าบรรพชิตรูปนี้เป็นมนุษย์ เมื่อรับอาหารเพียงพอแล้ว ท่านก็จะแสวงหาที่นั่งแล้วฉันอาหารนั้น แต่ถ้าเป็นเทวดาหรือพระอิศวรก็จะหายไปในทันที พระโพธิสัตว์เมื่อรับอาหารได้พอประมาณแล้ว ก็ทรงเสด็จออกจากพระนครไปยังมันทวบรรพต ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตรที่เจือปนกันหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ซึ่งตลอดชีวิตของพระองค์ก็ไม่เคยเสวยอาหารเช่นนี้มาก่อนเลย ก็บังเกิดปฏิกูลสัญญาน่าสะอิดสะเอียน ประหนึ่งว่าลำไส้ใหญ่จะไหลออกมาทางพระโอษฐ์ จึงประทานโอวาทแก่พระองค์เองว่า ดูก่อนสิทธัตถะ เจ้าบังเกิดในขัตติยสุขุมารชาติบุตร เคยบริโภคแต่อาหารอันปรุงด้วยของประณีตมีรสอันเลิศ เหตุไฉนเจ้าไม่ทำความรู้สึกว่าตัวของเจ้านั้นเป็นบรรพชิต การเที่ยวบิณฑบาตเช่นนี้จะให้ได้มาซึ่งอาหารอันสะอาดประณีตมาแต่ที่ไหนเล่า เจ้าจะทำอย่างไรกับอาหารที่ได้มานี้ เมื่อให้โอวาทพระองค์เองดังนี้แล้ว ก็มีพระสติ ปราศจากความรังเกียจอาหารอันปฏิกูลนั้น พระองค์ทรงพิจารณาแล้วเสวยอาหารที่บิณฑบาต ดุจอมฤตรสนะคะ พวกราชบุตรที่พระเจ้าพิมพิสารรับสั่งให้ติดตามดูนั้น เมื่อเห็นพระโพธิสัตว์ประทับนั่งเสวยพระกยาหารที่มันทวบรรพต จึงเข้าไปกราบทูล ความทั้งหมดแก่พระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งพระองค์ก็เกิดความปิติโสมนัสขึ้น มีความศรัทธาในพระจริยาวัตรของพระโพธิสัตว์ รีบเสด็จออกจากพระนครไปเฝ้าพระโพธิสัตว์ที่ประทับ ณ มันทวบรรพต เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นพระอริยบทก็ยิ่งเลื่อมใส จึงเริ่มสนทนาตรัสถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านมาจากที่แห่งใดจึงมาสู่พระนครนี้ พระโพธิสัตว์ตรัสตอบ พระเจ้าพิมพิสารว่า มหาบพิตร เรามาแต่ศากยชนบท พระเจ้าพิมพิสารก็ตรัสถามอีกครั้งว่า เมืองที่ท่านอยู่มีนามว่าอะไร พระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่า เมืองที่เราอยู่อาศัยมีนามว่ากบิลพัสมหาบพิตร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสสนทนาไต่ถามไปมาตามลำดับ ก็ทรงทราบว่าพระโพธิสัตว์เป็นขัตติยราชกุมารจากสากยราชสกุล มีพระนามว่าสิทธัตถะ ซึ่งเป็นพระสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนของพระองค์เอง จึงทรงพระดำริสงสัยในพระทัยว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะมีความวิวาทบาดหมางกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติเป็นแน่แท้ จึงได้เสด็จมาสู่พระนครนี้ จึงได้ตรัสชักชวนให้ช่วยปกครองกรุงราชคฤห์ดังต่อไปนี้ว่า การที่พระองค์เสด็จมายังเมืองกรุงราชคฤห์นับว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและชาวพระนครเป็นอย่างยิ่ง ด้วยว่าตัวเราเป็นอาทิตถบุพสหายของพระองค์ มีนามว่าพิมพิสาร ปกครองเป็นใหญ่ในแคว้นอังคะและแคว้นมคธ มีอาณาเขตขันธสีมาถึงห้าร้อยโยชน์ เราจะแบ่งสมบัติพร้อมทั้งแว่นแคว้นให้พระองค์กึ่งหนึ่ง ช่วยกันปกครองดูแลขอบขันธสีมา และประชาราษฎร์ให้ผาสุกด้วยกันในประเทศนี้ พระโพธิสัตว์ตรัสตอบขอบพระทัยพระเจ้าพิมพิสารว่า มหาบพิตร เราขอขอบพระทัยพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์มีพระทัยที่จะยกแว่นแคว้นกึ่งหนึ่งให้เราช่วยปกครอง แต่เหตุที่เราออกบรรพชาเป็นบรรพชิต หาได้มีความขัดแย้งบาดหมางกับพระประยุรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติไม่ เราสละราชสมบัติแห่งพระเจ้าจักรพรรดิอันกำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ เพื่อจุดมุ่งหมายต่อพระปรมาภิสัมโพธิญาณ โอ้โห พระเจ้าพิมพิสารได้สดับดังนั้น ก็ตรัสอนุโมทนาแล้วขอปฏิญาณว่า ถ้าพระองค์ได้บรรลุพระปรมาภิสัมโพธิญาณแล้ว ขออัญเชิญพระองค์ทรงกรุณาเสด็จมากรุงราชคฤห์เพื่อเทศนาโปรดข้าพเจ้าให้รู้แจ้งเห็นจริงก่อนให้จงได้ และเมื่อพระโพธิสัตว์ทรงรับคำปฏิญาณแล้ว พระเจ้าพิมพิสารก็กราบลากลับเข้าสู่พระราชนิเวศ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ก็เสด็จจาริกไปจากที่นั่น เพื่อแสวงหาสำนักอาจารย์ศึกษาลัทธิอันเป็นทางตรัสรู้เพื่อพ้นจากทุกข์ พระองค์ก็ได้เข้าไปสู่สำนักอาจารย์อาลาลดาบส กาลามโคต ทรงศึกษาในอนุปุพพวิหารสมาบัติ ไม่นานนักพระองค์ก็สำเร็จสมาบัติเจ็ด คือรูปาวจรฌานสี่ และอรูปาวจรฌานสาม ก็สิ้นความรู้ของอาจารย์ จึงลาออกจากสำนักเดิมไปสู่สำนักอาจารย์อุทกดาบสรามบุตร ทรงศึกษาในสำนักนี้จนสำเร็จถึงขั้นอรูปฌานสี่ คือเนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานสมาบัติ ครบสมาบัติแปด เมื่อถามอาจารย์ถึงธรรมอันสูง วิชาที่สูงวิเศษกว่านี้ พระอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ เพราะหมดความรู้ของตน จึงได้บอกแก่พระโพธิสัตว์ไปว่า สิทธัตถะเจ้าได้เรียนจบหมดแล้ว วิชาและธรรมที่เรามีอยู่เราได้สอนแก่เจ้าหมดแล้ว ต่อมาท่านอุทกดาบสรามบุตรได้ยกย่องให้มหาบุรุษเป็นอาจารย์เสมอกับตน ให้ช่วยสอนศิษย์ต่อไป แต่พระโพธิสัตว์ทรงดำริว่า ความรู้ที่เราเรียนเพียรศึกษามาจากพระอาจารย์หาใช่เป็นวิถีทางแห่งการตรัสรู้สู่ พระโพธิญาณไม่ จึงลาออกจากสำนักอาจารย์อุทกดาบสไปสู่ตำบลอุรุเวลาเสลานิคม อันเป็นสถานที่อันมีแนวป่าไม้เขียวขจี มีแม่น้ำใสสะอาดไหลผ่าน และไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก สะดวกแก่การเที่ยวภิกขาจารและสมควรเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรเจริญสมถะธรรมแสวงหาอริยคุณพิเศษ วันนี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ